เปิดสูตรคิดต้นทุนร้านน้ำแข็งไสตั้งราคาแค่ไหนไม่ให้เจ๊ง ต้นทุนของร้านน้ำแข็งไสขนาดเล็ก ข้อดีของร้านน้ำแข็งไสคือ เริ่มต้นได้ง่ายอุปกรณ์ไม่มาก ถ้ายังไม่มีทำเลที่ไหน ถ้ามีหน้าบ้านในแหล่งชุมชนก็เริ่มต้นได้เลย ยอดขายอาจจะไม่ได้มากเท่าในตลาดหรือหน้าโรงเรียนโรงงาน แต่หากเปิดใหม่และเป็นการฝึกฝีมือการขายการเริ่มต้นหน้าบ้านของตนเองก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย สะสมเงินทุนมากขึ้นแล้วจะขยายไปทำเลอื่นก็ยังได้ ต้นทุนโดยเฉลี่ยของร้านน้ำแข็งไสขนาดเล็กประมาณ สามพันยี่สิบ บาท เป็นค่าอุปกรณ์ที่สำคัญและวัตถุดิบต่างๆ เช่น น้ำหวานเฮบูบอย สี่รส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท คิดราคาขวดละ สี่สิบสาม บาท น้ำหวาน นม น้ำเชื่อม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ช้อนพลาสติก ยี่สิบห้า บาท หลอดสั้น แปดสิบห้า บาท กระติกน้ำ สี่ร้อย บาท ตะกร้าใส่หลอด ช้อนพลาสติก สี่สิบ บาท น้ำแข็ง ห้าสิบ บาท ถ้วยโฟม เจ็ดสิบ บาท โหลพลาสติก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ใช้ประมาณ เจ็ด อัน อันละ ยี่สิบ บาท ช้อนตักเครื่อง เจ็ดสิบ บาท ใช้ประมาณ เจ็ด อัน อันละ สิบ บาท ทัพพีตักน้ำแข็ง ยี่สิบ บาท เครื่องต่างๆ สองร้อยสิบ บาท น้ำเชื่อมแบบกระป๋อง หนึ่งร้อย บาท นมข้นหวาน เก้าสิบแปด บาท เครื่องบดน้ำแข็ง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท การคิดราคาแบบใส่เครื่อง สอง อย่าง ปกติร้านน้ำแข็งไสจะให้เลือกเครื่องได้ สอง อย่าง สิบ บาท หรือถ้าเลือก สาม อย่าง ราคา สิบห้า บาท ราคาที่กล่าวมานี้ไม่ได้กำหนดตายตัว เพียงแต่เป็นตัวเลขประมาณการ ซึ่งบางร้านอาจจะแตกต่างตั้งราคาขายมากกว่านี้ ซึ่งโดยปกติการคิดราคาขายก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณเครื่องที่ใส่ ซึ่งเจ้าของร้านก็จะต้องมีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบเหล่านี้ เพราะจะว่ากันตามตรง กำไรหรือไม่กำไรก็จะมาจากเครื่องท็อปปิ้งที่ใส่เป็นสำคัญ โดยราคาต้นทุนเบื้องต้นคิดแบบใส่เครื่องสองอย่าง เฉาก๊วยบวกลูกชิด ต้นทุนคือ เฉาก๊วย หนึ่ง บาท ลูกชิด หนึ่งจุดห้า บาท ถ้วยโฟม ศูนย์จุดเจ็ด บาท น้ำแข็ง หนึ่งจุดห้า บาท น้ำหวานหรือน้ำเชื่อม หนึ่งจุดห้า บาท นมข้นหวาน ศูนย์จุดห้า บาท ช้อนบวกหลอด ศูนย์จุดห้า บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยเท่ากับ เจ็ดจุดสอง บาท ไม่รวมค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ถ้าขาย สิบ บาทกำไรต่อถ้วย สิบลบเจ็ดจุดสอง เท่ากับ สองจุดแปด บาท มองดูว่ากำไรที่ได้มานี้อาจจะไม่เยอะ แล้วทำไมร้านน้ำแข็งไสเขายังอยู่ได้ ก็เพราะว่าเทคนิคในการลดต้นทุนที่ต้องเอามาใช้ ซึ่งก็หมายถึงการทำน้ำเชื่อมเองแทนการซื้อ หรือการท็อปปิ้งต่างๆ ขึ้นมาเอง เช่นสับปะรด แห้ว เผือกมัน เฉาก๊วย ซื้อมาทีละมากๆ แล้วก็ทำสำเร็จเก็บเอาไว้ ดีกว่าไปซื้อแยกจากตลาดเอามาขาย จะช่วยทำให้ต้นทุนลดลง กำไรที่ได้ก็จะมากขึ้น ยังไม่รวมการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วยสารพัดวิธีการตลาด เช่น การลองเปลี่ยนแพ็กเกจที่อาจจะไม่ใช่ถ้วยโฟม แม้ต้นทุนแพ็กเกจจะสูงขึ้น แต่ราคาขายตั้งสูงกว่า สิบ บาทได้ อาจจะถึง ยี่ สิบถึงยี่สิบห้า บาท ยังไม่ได้รวมการตกแต่งหน้าร้าน การหาทำเลที่เหมาะสมเหล่านี้ คือการเพิ่มต้นทุน เพิ่มปริมาณการขาย จะได้มีกำไรมากขึ้น สูตรการคิดคำนวณราคาดังกล่าวนี้มีตัวแปรที่เอามาคิดรวมกันอีกหลายอย่าง ทั้งค่าการตลาด ค่าเช่าพื้นที่ ต้นทุนแปรผันของแต่ละบุคคล ราคาเบื้องต้นจึงเป็นค่าประมาณการ ให้พอมองเห็นภาพและแนวทางในการคิดเบื้องต้น
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด